ถือเป็นข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้ค่ะ กรณีที่ทางตำรวจกองปราบบุกรวบตัวกำนันเป๊าะ คุณสมชายคุณปลื้ม หลังจากที่หลบหนีคดีไปเป็นเวลา 10 ปีค่ะ
ครับก็เมื่อเช้านี้ก็ทางคอมมานโดตำรวจกองปราบปรามนะครับได้เข้าจับกุมตัว คุณสมชายคุณปลื้มหรือคุณนันเป๊าะเนี่ยครับ
ค่ะ
อดีตผู้กว้างขวางของภาคตะวันออกนะครับ
อืม
หลังจากที่เขา กลับจากการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวช ก็จับได้คามอเตอร์เวย์เลยนะครับขณะที่จะกลับบ้าน
อืม ค่ะ
ครับตอนนี้
ทีนี้คดีของกำนันเป๊าะที่ผ่านมาเนี่ยมี2คดี
ครับมี2คดีหลักๆครับคือคดีแรกเริ่มจนทีจริงๆที่เขาหนีก็คือคดีทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้ว
อืม
นะครับ คดีนี้ตัดสินเมื่อปี 2546
ค่ะ
ครับก็ เขาก็หนีไปแล้วก็มาคดีนึงก็คดีจ้างวานฆ่ากำนันยู
อืม
ครับ
คดีทุจริตที่ดินเขาไม้แก้วนั่นคือเป็นการซื้อที่มาเพื่อมาทำเป็นที่ทิ้งขยะ
ครับ ที่จริงครับอยากเขาเมืองก็
โทษตอนนั้นนั่นกี่ปีคะคดีแรก
จำคุก5 ปี 4 เดือนครับ
อืม
ส่วนคดีจ้างวานฆ่ากำนันยูเนี่ย25 ปี
รวมแล้วก็คือ 30 ปี
ครับ 30 ปี 4 เดือนครับ
ซึ่งทั้งสองคดีนี้ มีการตัดสินไปถึงศาลฎีกาแล้วคดีสิ้นสุดแล้ว
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับแล้วก็เขาก็หนีมาก็รวมมา10 ปีครับ
อืม
แต่ว่าก็มีคน ชอบพูดอยู่เสมอนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะหนีไปอยู่ประเทศใกล้ๆเคียงบ้านเราสักพักหนึ่งแต่ว่าคงกลับเข้ามาอยู่ประเทศไทยนานแล้วล่ะครับ
อืมแต่
แต่ว่า ก็ไม่มีการจับกุมดำเนินคดีก็อาจจะมองว่า มีความ ทางการเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่ามีบารมีทางการเมืองอยู่พอสมควร
ค่ะ อืมค่ะ
เนื่องจากว่าก็เกี่ยวกับ กำนันเป๊าะเขาก็เป็นเกี่ยวกับพรรคชาติไทยเกี่ยวกับตอนนี้ก็พลังชนอะไรแบบนี้เป็นต้นอะไร
อืม ค่ะ ก็คือพอพูดถึงโยงมาถึงเรื่องการเมืองเนี่ยวันนี้เลยมีคำถามมากอย่างที่คุณโอภาสบอกว่ากำนันเป๊าะเนี่ยก็มีหลายคนเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คงอาจจะหลบอยู่ที่ในเมืองไทยเนี่ยแหละอาจจะหลบมาระยะหนึ่งแล้วด้วยแต่ปัญหาคือทำไมเพิ่งมาจับ
ก็เป็นเรื่องน่าคิดก็แต่ที่เห็นแน่ๆว่าเรื่องนี้ก็คงจะไม่รัฐบาลคงไม่มีส่วนนะครับเพราะว่ามีแต่เสียกับเสียเนื่องจากว่าลูกชายของคุณสมชายเนี่ยคือคุณสนธยาครับ
อืม รัฐมนตรีสนธยารัฐมนตรีค่ะ
ก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมอยู่ในรัฐบาลนี้การ จับกุมคุณกำนันเป๊าะเนี่ยก็ไม่มีผลดีอะไรต่อรัฐบาลเลย
อืม
แล้วก็คงไม่เกี่ยวกับเรื่องปรับครม.หรืออะไรเพราะว่าก็เป็นแค่พรรคเล็กๆเองคงไม่ได้หวังที่จะมาต่อรองทางการเมืองอะไร
มีการพูดกันบอกว่าเอ๊ะทางพรรคแกนนำรัฐบาลมาต่อรองมาบีบอะไรคุณสนธยาหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า อย่างที่ว่านะพรรคพลังชนก็ไม่ใช่พรรคที่จะเป็น factor ใหญ่ในการที่จะมาต่อรองกับทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำได้ในการที่จะปรับเข้าปรับพอหรือกี่ตำแหน่งอะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วการที่มีการจับตัวกำนันเป๊าะวันนี้ผลต่อรัฐบาลเองน่าจะเป็นลบมากกว่า
ครับดังนั้นรัฐบาลไม่น่าจะอยู่เบื้องหลังการจับกุมครั้งนี้ ครับ
แต่ส่วนว่าเรื่องนี้มันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงก็ต้องติดตามแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคดีนี้ทั้งสองคดีเลยของกำนันเป๊าะคนที่ทำคดีมาก็คือคุณเสรีพิสุทธิ์
ก็ ใช่ครับคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่กำลังสมัครลงสมัครผู้ว่ากทมอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
ลงสมัครไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเขาเป็นนายตำรวจอยู่ก็ได้ทำการจับกุม2คดีนี้พรุ่งนี้เนี่ยได้ข่าวว่าคุณเสรีพิสุทธิ์จะแถลงเรื่องนี้ด้วยซึ่งก็คาดว่าจะอาจจะนำมาใช้ อ้างว่าเป็นผลงานของเขา อย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่จะชูในการ ชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม
ค่ะก็ต้องรอดูว่าในวันพรุ่งนี้คุณเสรีพิสุทธิ์จะแถลงเรื่องนี้ยังไงแต่ที่แน่ๆวันนี้กำนันเป๊าะถูก คุมตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในวัย 75 ปีแล้วก็ต้องมาถูกติดคุกในโทษ 30 ปีนี่ก็ ต้องติดตามต่อไปค่ะว่าอนาคตคุณสมชายจะเป็นยังไงค่ะ